สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเอาล่ะครับวันนี้แอดก็มีประเด็นนึงนะครับที่ชาวเน็ตอยู่ดีๆเขาก็ไปขุดนะครับเรื่องราวในอดีตของน้องลิซ่ากับใครสักคนนึงนะครับที่เขาเนี่ยออกมาปรากฏตัวแล้วนะครับว่าเขาเป็นแม่คนที่2ของน้องลิซ่านั่นเองนะครับจริงๆแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะแต่เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นของน้องลิซ่ากันก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะครับเพราะชาวเน็ตเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปในเสียงต่างๆนานามากมายกับเรื่องนี้จนน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวเพื่อนๆเอ๊ะมันยังไงกันนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะครับอ่ะมาอันแรกกันก่อนดีกว่านะครับล่าสุดในน้องลิซ่าของเราก็มาอัพลุคที่แบบว่าแฟนๆชาว Blinks นะครับชื่นชอบลุคนี้มากๆลุคที่น้องเนี่ยผูกผมไปข้างบนใส่โบข้างหลังปล่อยผมมาข้างล่างอีกหน่อยนึงโอ้โหเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิตเดินได้บนเวทีกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะดูดิแล้วน้องเนี่ยมาถ่ายแบบเป็น close up ให้เห็นเมคอัพใกล้ๆเลยว่าโอ้น้องแต่งหน้าประมาณไหนให้ดูแบบไหนเซ็กซี่แบบไหนให้ดูตาโตๆโอ้โหหน้าแบบเป๊ะปังอลังการกันอีกนะ สุดยอดจริงๆ อ่ะแล้วก็มาต่อด้วยเรื่องขำๆกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับน้องลิซ่าเนี่ยเขาก็มีโพสต์ในทวิตเตอร์นะครับไปรวบรวมภาพน้องลิซ่าเนี่ยที่แบบว่าขอพรนะครับมีการสวดมนต์มีการแบบตั้งสติก่อนที่เราจะขึ้นไปที่เวทีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่า ก่อนจะทำอะไรบางอย่างนะแบบสวดมนต์ก่อนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุ้มครองปกปักรักษาเรานะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จริงนะแต่ว่าเขาอาจจะมีตัวตนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะน้องลิซ่าของเราเห็นไหมที่ปังดังไปทั่วโลกเนี่ยเพราะทุกๆครั้งก่อนขึ้นเวทีน้องจะมีแบบนี้นั่นเองนะครับที่เห็นในรูปภาพกันนะจ๊ะโอ้โหตั้งแต่สมัยน้องผมเทาจนมาถึงผมลอนจนมาถึงผมตรงนะหลายๆทรงเนี่ยน้องก็ผ่านมาหมดกับการทำการสวดมนต์แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่าเอ็นดูเนาะยังไม่ทิ้งความเป็นไทยของเราไปนะครับสวดมนต์ก่อนขึ้นไปด้วยนะก็ตั้งสติตั้งสมาธิกันไปนะจ๊ะประมาณนั้นก็สามารถเอาไปเป็นพฤติกรรมที่เลียนแบบตามได้นะเพราะเป็นพฤติกรรมที่น่ารักน่าเอ็นดูนะครับมีความแบบว่าอ่ะตรงนี้แอดก็เห็นด้วยนะครับว่าก่อนที่เราจะทำอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่นะบางทีเราอาจจะต้องตั้งจิตให้มันแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความแบบพุ่งไปเลยนะอะไรแบบนี้เหมือนน้องที่พุ่งไปทั่วโลกแล้วนะจ๊ะอ่ะโอเคมาถึงประเด็นที่เพื่อนๆเนี่ยสนใจแล้วก็รอคอยกันนะครับเดี๋ยวแอดขึ้นวิดีโอมาก็จะเป็นการประกาศแล้วก็เฉลยไปเลยว่าแม่คนที่2ของน้องลิซ่านั้นคือใครนะครับแทนแทนแทน
라리사 축하해. 라리사 상 받은 거 축하해.
ฮันแน่ไม่โป๊ะแตกเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่านอกจากแม่จิตทิพย์แล้วนะพี่ซูของเรานั้นก็เป็นแม่คนที่2ของน้องลิซ่านะครับซึ่งโมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็มีการไปขุดวิดีโอส่วนหนึ่งของเบื้องหลังเวทีมาให้เราได้ดูกันนะครับเขาก็เขียนแบบโพสต์น่าสนใจมากๆแล้วแถมคอมเมนต์เนี่ยยิ่งน่าสนใจมากกว่าอีกนะครับไปดูกันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างจ้าเขาก็พิมพ์ว่าความรู้สึกของพี่ซูตอนลิสได้รับรางวัล VMA คือที่สุดเขาภูมิใจและยินดีในตัวของน้องมากๆใครจำคลิปวันนั้นได้พิถึงกับน้ำตาเอ่ออะแสดงออกชัดเจนสีหน้าแววตาท่าทางคือปลื้มใจมากคลิปนี้คือตะโกนไปเลยแล้วมีความเข้าไปทำท่าจะจุ๊บเจ้าเด็กอีกใจฉันอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวซึ่งพี่ซูเขาก็ประกาศเลยLISA LISA VMA อะไรแบบนี้เขาภูมิใจในตัวลูกสาวของเขามากจริงๆนะคู่นี้เนี่ยเวลาจะ ship กันนะ ship ว่าลิซูแล้วเป็นแฟนกันไม่ได้นะจ๊ะเพราะเขาเป็นแม่ลูกที่แท้จริงในสายเลือดกันแล้วนั่นเองนะ ทีนี้มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับน่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันเลยแถมเขาก็มีภาพมายืนยันว่า คู่นี้เนี่ยเขาเหมือนแม่ลูกที่แท้จริงด้วยแววตาอันอบอุ่นนะครับโอบอ้อมอารีน้ำตาเอ่อกันเลยทีเดียวนะทีนี้เขาก็พิมพ์คอมเมนต์ประมาณนี้เลยครับ
ตอนนั้นคุณซูย่าของเราน้ำตาปริ่มเลย สีหน้า แววตา รอยยิ้มคืออธิบายทุกความรู้สึก ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอะเนาะ รู้ว่าต้องผ่านอะไร ต้องเจออะไรมาบ้าง นึกถึงเมื่อก่อน หยุดยาวคนอื่นเขากลับบ้านกัน แต่พี่ซูไม่กลับ เพราะไม่อยากทิ้งน้องไว้คนเดียว หรือไม่ก็พาน้องกลับด้วย จนที่บ้านของพี่ซูก็รักน้องมาก
ทุกคน
เรา
เรา
น่ารักไหม
นั่นไหม
<laughs> 귀여워.
อะไรแบบนี้นะครับโอ้โหฟังแล้วเหมือนคนพากย์แบบละครเศร้าๆเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ <laughs> ก็นี่แหละเป็นอะไรที่ยืนยันว่าโอ้โหพี่ซูนะครับเขาก็ตั้งแต่สมัยเดบิวต์แล้วนะเขาเห็นลิซ่าไม่ได้เขาก็อดแบบเอ็นดูน้องหรือว่าเห็นใจน้องไม่ได้เพราะน้องเป็นคนไทยมาอยู่ประเทศเกาหลีแบบแทบจะคนเดียวในวงอะไรเงี้ยแล้วก็คือคนเดียวในวงไม่ใช่แทบจะคนเดียวเป็นคนเดียวในวงแล้วเวลาคนอื่นเขากลับบ้านในเกาหลีเงี้ยน้องก็ไม่สามารถบินไปมาในช่วงนั้นได้นะพี่ซูในของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นแบบคุณแม่พากลับบ้านของตัวเองบ้างบางทีถ้าเกิดน้องลิซ่าไม่ได้ไปด้วยก็รีบกลับจากบ้านมาเร็วกว่าปกติวัน2วันเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนลิซ่าอะไรแบบนี้นะครับให้ของขวัญกินขนมอะไรด้วยกันมันมีความผูกพันที่มันลึกซึ้งแล้วก็เป็นอะไรที่แบบแนบแน่นแล้วก็อบอุ่นหัวใจแทนน้องลิซ่ามากๆนะครับที่มีพี่ซูแล้วก็จริงๆสาวๆ4คนเขาก็รักกันมีโมเมนต์หลายๆอย่างอะเนาะแต่คลิปนี้ก็ขอเจาะประเด็นไปที่พี่ซูกับลิซ่าก็แล้วกันนะครับ มาโมเมนต์ต่อมาก็มีรูปภาพประกอบด้วยนะว่าเป็นภาพล่าสุดที่ได้ทำการเปิดอัลบั้ม Born Pink บน live stream บนช่อง Blackpink นั่นเองนะครับก็เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าพี่จีซูเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้สั้นๆประมาณนี้และคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาก็เอาภาพมายืนยันด้วยว่าความรู้สึกของแม่เนาะส่วนในภาพนะครับก็จะเป็นพี่ซูเขียนว่า I was so proud I felt like a mom ฉันรู้สึกภูมิใจแล้วฉันรู้สึกเหมือนเป็นแม่เลยอะไรแบบนี้ <laughs> ก็เล่าถึงโมเมนต์นั้นอะไรแบบนี้นะครับมาต่อมานะครับคอมเมนต์ต่อมาก็ไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะซึ้งแล้วก็น่ารักเหมือนกันเขาก็บอกว่าลิซ่าโชคดีมากๆที่มีพี่จีซูคอยอยู่เคียงข้างตลอดการเป็นเด็กฝึกจนถึงทุกวันนี้รักนะลิซูอันต่อมาเขาก็บอกว่า
ตั้งแต่ P-Day จนวันนี้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก ความเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนไปเลย
ความเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า
รักพี่ตรงนี้ล่ะ เลี้ยงน้องมากับมือ สนับสนุนจากใจเลย
อะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็บอกว่า support ทุกอย่างที่ลิสทำไม่ว่างานหรือว่าเรื่องอื่นๆช่างน่าซึ้งจริงๆเลยอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าแต่ลิสมีเอียงแก้มนิดนึงทำไมผีไม่ผลักให้โดนเนาะเสียดายจังเลยจะได้เห็นโมเมนต์ฟินๆนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็บอกว่า
เราก็ยิ้มกว้างและมีความสุขตามไปด้วย แม่ลูกคู่นี้นี่น่ารักจริงๆ
ไหม
นั่นไหม
<laughs> 귀여워.
อะไรแบบนี้นะครับ <laughs> แอดนี่แบบรับ inner ไม่ทันกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ก็เป็นโมเมนต์อะไรที่น่ารักน่ารักมาฝากกันในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันหยุดนะครับก็อาจจะเป็นวันที่แบบเราได้มาดูอะไรที่มันอบอุ่นหัวใจกันบ้างนะ สำหรับใครที่ไม่ได้หยุดนะครับแอดก็ขอให้กำลังใจนะครับที่จะทำงานด้วยความเข้มแข็งนะครับเอาน้องลิซ่าเนี่ยไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตก็โอ้โหเหมือนแอดเนี่ยมีพลังในการทำงานในทุกๆวันเลยนะครับแค่ดูน้องลิซ่ายิ้มเท่านั้นเองนะจ๊ะมีใครเป็นเหมือนแอดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
라리사 축하해. 라리사 상 받은 거 축하해.